Good morning, everyone. How are you? I'm teacher สุธีรา เย็นฉ่ำวันนี้คุณครูมีประโยคเป็นหัวข้อเรื่องซึ่งคิดว่าถูกใจนักเรียนแน่ ๆ เลยนะคะ ฟังดี ๆ นะคะ I don't like homework. I don't like homework. ชอบไหมคะประโยคนี้ ตรงใจไหมคะ ฉันไม่ชอบการบ้านเลยนะ ไม่ชอบเลย I don't like homework นะ เป็นส่วนประโยคที่เราจะมาวิเคราะห์กันค่ะ พูดได้วิเคราะห์ได้ ทราบความหมายแล้วใช่ไหมคะ I don't like homework ส่วนแรกหนีไม่พ้น subject ค่ะ Don't ก็คือเกิดจากการรวมตัวของ do กับ not don't ให้ความหมายว่าไม่ Like ก็คือ verb ช่องที่หนึ่ง verb to like แปลว่าชอบ homework เป็น object ส่วนของกรรมนะคะคำนามใดก็ตามที่ตอบคำถามของคำกริยาว่าอะไรได้ เราเรียกตัวนั้นว่ากรรม เช่นกิน กินอะไร ตอบคำถามของว่ากินอะไร เพราะนั้นกินลูกชิ้นลูกชิ้นเป็นกรรม เพราะตอบคำถามของ verb ว่าอะไร อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นั้นถ้าภาษาไทยแน่นแล้วเนี่ย เรื่องของโครงสร้างไวยากรณ์ภาษาอังกฤษไม่ยากเลยค่ะ do กับ not ย่อได้เป็น don't does กับ not ย่อได้เป็น doesn't เครื่องหมายแบบนี้น่าจะรู้เนาะ She doesn't like any donuts. She doesn't like any donuts. ดูโครงสร้างประโยคนะ ดูดีๆก่อนนะ แล้วถ้าอันนี้ล่ะ เครื่องหมายบอกว่า She likes cake. She likes cake. นั้นสองประโยคนี้เหมือนกันไหม อะไรทำให้ต่าง แล้วต่างกันอย่างไร อุ้ยถ้าตอบคำถามอย่างนี้ได้ สุดยอดเลยค่ะนักเรียน มองมองมองเห็นความแตกต่างไหมลูก หรือมันมันละลานตาไปหมด วันนี้เราเรียนเรื่องของ structure of present tense in negative form. Structure of present tense in negative form นะ structure แปลว่าโครงสร้าง Present tense ก็คือปัจจุบันกาล Negative แปลว่าปฏิเสธ Form แปลว่ารูปแบบนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราพูดถึงโครงสร้างประโยคปัจจุบันกาลในรูปของปฏิเสธค่ะ ครูก็ทำตารางเพื่อให้มันง่ายโดยการแบ่งด้วยสีนะคะ Subject มีส่วนใดบ้าง แบ่งเป็นสองส่วน สองกลุ่มอ่าสีเหลืองกับสีฟ้า สีเหลืองเป็นกลุ่มของตอบโต๊ะโต๊ะโต๊ะเร็วๆ สีเหลืองเป็นส่วนของประธานกลุ่ม plural ค่ะ สีฟ้าเป็นประธานกลุ่ม he she it เป็นประธานกลุ่ม singular ค่ะ นี้ช่องต่อมาเป็น verb อ้าววันนี้มี verb สอง verb แล้ว แต่ว่า verb สอง verb เนี่ย มันทำหน้าที่ไม่เหมือนกันนะ ไอ้ verb ตัวแรกเราเรียกว่า verb ช่วย ก็คือเจ้า don't กับเจ้า doesn't มันมาช่วยเรื่องของอะไร ช่วยสร้างประโยคปฏิเสธ และให้ความหมายว่าไม่ด้วยนะ สร้างประโยคปฏิเสธ และให้ความหมายว่าไม่นะคะ ต่อมา verb แท้คืออะไร verb แท้คือ verb ที่แสดงกริยาอาการท่าทาง เพราะฉะนั้นถ้าประโยคใดก็ตามไม่มี verb แท้ มีแต่ verb ช่วยสื่อความได้ไหมคะ ฉันไม่จุดๆฉันไม่บอลลูน ฉันไม่พิซซ่า ฉันไม่อาหาร รู้เรื่องไหมคะ ไม่รู้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างไงก็แล้วแต่ verb แท้เขาถึงเรียกว่า verb แท้ไงคะ verb แท้ verb หลักเนี่ย เป็น verb ที่สำคัญของประโยคค่ะ ไม่มีไม่ได้ค่ะ ไม่มีแล้วสื่อความไม่ได้ค่ะ ส่วนเจ้า verb ช่วยเนี่ยมาช่วยทำอะไร มายุ่งอะไรจ๊ะ ก็มาช่วยสร้างประโยคต่างๆ นานาค่ะ ช่วยเพิ่มความหมายต่างๆ นานาค่ะ เพราะฉะนั้นเจ้า don't กับ doesn't มันมาช่วยเสริมสร้างประโยคให้อยู่ในรูปของประโยคปฏิเสธ แล้วให้ความหมายว่าไม่ค่ะ นี้เจ้า don't มันเลือกอยู่กับกลุ่ม plural ค่ะ doesn't อยู่กับกลุ่ม singular ค่ะ ส่วนเจ้า verb แท้เนี่ย หน้าตาแบบนี้เสมอต้นเสมอปลาย ไม่ต้องมี f ฟง effect นะคะ he she it เป็นประธานของประโยค แล้ว buy eat like play swim cook bark จะเติม s e s i e s ไม่ต้องค่ะ มันมี doesn't แล้วนะ doesn't สังเกต does ไหมคะ มันมีเสียง s อ่ามันมาช่วย verb แท้เอา s ไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อใช้กับประธานกลุ่มเอกพจน์นะกริยาแท้ไม่ต้องเติม s อีกแล้วค่ะ ด้านหลังเป็น object ก็ได้ค่ะ เป็น complement ก็ได้ค่ะ complement แปลว่าส่วนเติมเต็มส่วนขยายก็ได้ค่ะ ทีนี้ครูทำสีแดงๆไว้ให้นะ จะได้รู้ว่าอันนี้เป็นส่วนขยาย สีดำๆก็เป็น object ลองแต่งประโยคดูนะคะ I อ่ะเลือก I มาตัวก็ได้ค่ะ เลือก you ก็ได้ค่ะ เลือก we ก็ได้ เลือก they ก็ได้ค่ะ ตัวใดตัวหนึ่งค่ะ Don't ไม่เอา doesn't นะ They don't แล้วนักเรียนจะเอากริยาตัวไหนก็ได้ได้หมดเลยค่ะ เช่นต้องการความหมายว่าซื้อ เขาทั้งหลายซื้อ พิซซ่า They don't buy pizza ความหมายก็จะเป็นว่า they don't buy pizza เขาทั้งหลายไม่ได้ซื้อพิซซ่า จากคำว่าซื้อกลายเป็นไม่ซื้อมีคำว่า don't เข้ามาช่วยสร้างประโยคปฏิเสธ เปลี่ยนเป็นตัว you บ้าง You don't จะเอาอันไหน eat ก็ได้ค่ะแปลว่ากิน You don't eat eat อะไรคะ พิซซ่าก็ได้ค่ะ เพราะคุณไม่กินพิซซ่าได้หมดเลยค่ะ แต่ว่าแต่งประโยคให้มันสื่อความแล้วรู้เรื่องนะ ไม่ใช่ว่าเราเลือก you เลือก don't เลือก eat เลือก a balloon นะ คุณไม่กินลูกโป่ง อันนี้โครงสร้างประโยคถูกต้อง แต่ความหมายในการสื่อสารน่ะไม่รู้เรื่องค่ะ เพราะปกติคนเขาก็ไม่กินลูกโป่งอยู่แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็แต่งประโยคอะไรก็ให้มันกลมกลืนนะ สื่อความได้ยอมรับได้ของสังคมหน่อยหนึ่งก็แล้วกันเนาะ ไป he เอาเอา he มั่ง he เลือก doesn't play play ว่าเล่นใช่ไหมเล่นอะไร He doesn't play the guitar เขาไม่เล่นกีตาร์ เราจะแต่งประโยคอย่างนี้ได้ไหม เขาไม่เล่นพิซซ่าได้ไหม มันก็ไม่ได้ มันสื่อความไม่ได้ ถึงแม้โครงสร้างประโยคจะถูกต้องก็เถอะ เพราะฉะนั้นเอาที่เรารู้เรื่องภาษามนุษย์ที่เขาพูดกันค่ะ ถ้าเราสื่อความอย่างนั้นรู้เรื่อง ถือว่าใช้ได้ค่ะ He doesn't bark ได้ไหม bark เห่าได้ไหม เขาผู้ชายเห่าได้ไหม ก็ไม่ได้อยู่นะคะ เพราะนั้นกริยาบางตัวก็ไม่เหมาะกับประธานทุกตัวนะ มันก็เลือกเหมือนกัน เพราะนั้น bark น่าจะเป็น it นะ it มากกว่า it นี่ก็คือแทนมาจาก a dog เนาะ เพราะกริยาคำว่า bark เห่าเนี่ยมันน่าจะใช้กับสุนัขถูกไหมคะ It doesn't bark loudly แปลว่าอย่างดังเสียงดังประมาณนั้น เห่าดังไหม He doesn't bark loudly พวกพันธุ์เล็กๆเนี่ยเห่าเก่ง แต่เห่าไม่ดังนะคะ จะพวกตัวเล็กๆพุดดงพุดเดิ้ลอะไรพวกนี้เชาเชานะคะ เห่าเห่าไม่ดัง เราก็จะบอกว่า it doesn't bark loudly แต่ถ้ามันเห่าดัง เราก็คงจะใช้ doesn't ไม่ได้ละค่ะ ในประโยคแบบนี้นะคะ ต้องกลับไปดูประโยคบอกเล่าใหม่อีกทีหนึ่งว่าเขาแต่งประโยคกันอย่างไร Exercise fill in the blanks to complete sentences. Fill in the blanks to complete sentences นะ fill in เดี๋ยวเติมให้เต็ม blanks ว่าช่องว่างหลายๆช่อง complete ให้สมบูรณ์นะ sentences คือประโยค ก็มีอันนี้ให้ พวกเราก็ไปเลือกเอาว่า I you we they เนี่ยมันใช้กับ don't หรือ doesn't อ่ะเลือกให้ถูกนะ คิดว่าไม่ยากนะคะ อันนี้ ส่วนอันนี้ eat กิน play เล่น walk เดิน study เรียน drink ดื่ม dance เต้นรำ sleep นอนนะ ส่วนต่อท้ายก็จะเป็นส่วนของ object ใช่ไหมคะ ครูก็เติม เติมบางส่วนให้ อันนี้ walk to school คือเดินไปโรงเรียนเป็นส่วนขยาย study English เป็นส่วนของกรรม เพราะเรียนตอบคำถามว่าเรียนเรียนอะไรนะ ก็จะมีใส่ให้บ้างแล้ว ส่วนที่ยังไม่ใส่ก็ลองไปเติมเองว่ากินกินอะไรเล่นเล่นอะไร ดื่มดื่มอะไร คิดว่าไม่ยากเกินความสามารถของเด็กๆนะคะ ลองไปทำดูบ้าง แล้วก็พอเราแต่งประโยคเสร็จแล้วเลือกมาพูดมาหัดพูดนะคะ อย่าลืมส่งคลิปครูด้วยนะ พูดสักประโยคส่งประโยคให้ฟังให้ได้ยินให้ชื่นใจนะคะ ว่าพวกเราพูดได้สื่อสารได้นะคะ นั่นคือความต้องการที่เราจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราต้องสามารถสื่อสารได้ และการสื่อสารที่รวดเร็วและสะดวกที่สุดก็คือการพูดการสนทนานั่นเองค่ะ วันนี้ไปก่อน Take care yourself. Goodbye ค่ะ.